สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอัปเดตข่าวสารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินในการทำคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ทุกท่านจะได้อัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับโซชาเสียดายหนึ่งตัวพลิกเกมที่เจอกับเรือใบสีฟ้า ข่าวที่สอง โซชาแจ้งเหตุเปลี่ยนตัวช้า ข่าวที่สามครับแจ็คกิริสไตล์กับคำถามที่สงสัย ข่าวที่สี่ครับสื่อดังเมืองผู้ดีเปิดผลโหวตจากแฟนบอลใครจะแชมป์พรีเมียร์ลีก เริ่มต้นข่าวที่หนึ่ง โซชาเสียดายหนึ่งตัวพลิกเกมก่อนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพ่ายให้กับแมนซิตี้ร่วงลีกครับกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับว่าคิดถึงหนึ่งตัวพลิกเกมที่ขาดหายไปทำให้โซชานั้นไร้ตัวทีเด็ดที่ช่วยพลิกเกมสถานการณ์ก่อนแพ้แมนซิตี้ตกรอบตัดเชือกลีกครับหลังจบเกมคาราบาวครับโซชาก็ได้ยอมรับว่าเกมนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขาดคุณภาพแล้วก็ไอเดียสร้างสรรค์ในการเปิดเกมรุกเพื่อหาทางทำประตูคู่แข่งก่อนตกเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ให้กับเรือใบสีฟ้า นอกจากนี้แล้วนะครับยังพูดถึงการไม่มีอีดิสันคาวานี่ศูนย์หน้าทีมชาติอุรุกวัยที่ยังติดโทษแบนอีกด้วยว่าทำให้เขาขาดตัวเลือกที่จะมาลงพลิกเกมโซชาได้ให้สัมภาษณ์ว่า ไม่ว่าทีมใดน่าจะคิดถึงการขาดหายไปของอีดิสันคาวานี่เพราะเขาสามารถสร้างความปั่นป่วนให้กับแนวรับด้วยการเคลื่อนไหวในกรอบเขตโทษแม้เราจะเริ่มสร้างจังหวะและครองเกมเพื่อกดดันคู่แข่งได้แต่เราไม่ได้ใกล้เคียงกับการสร้างจังหวะเพื่อลุ้นทำประตูสำหรับอีดิสันคาวานี่นะครับยังอยู่ในช่วงชดใช้โทษแบนสามนัดจากข้อหาใช้คำบนอินสตาแกรมที่สามารถตีความได้ในเชิงเหยียดผิวได้ไม่ว่าเจ้าตัวนั้นยืนยันไม่มีเจตนาและคำดังกล่าวเป็นคำที่ชาวอเมริกันใต้ใช้กับคนสนิทสนมเท่านั้น ข่าวที่สองครับโซชาแจงเหตุเปลี่ยนตัวช้าก่อนอวยเรือแต่แอบแซะหง แมนซิตี้ทำผลงานได้ดีกว่าลูกทีมของโซชาอย่างเห็นได้ชัดจากลูกประตูของจอห์นสโตนแล้วก็เฟร์นันดินโญทำให้พวกเขาผ่านเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศในรายการนี้ได้อีกครั้งโดยเจ้านายใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรู้สึกว่าทีมของเขาดีขึ้นอย่างมากจากปีที่แล้วแต่ต้องยอมรับว่าระดับฟอร์มการเล่นยังไม่สูงพอที่จะเอาชนะเพื่อนบ้านร่วมเมืองได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของลูกเซตพีซโดยในการสัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตหลังเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาโซชาได้กล่าวว่า แมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถทำประตูที่ยอดเยี่ยมได้อย่างมากมายคุณยอมรับในสิ่งนั้นได้เมื่อคุณเสียสอง set play ง่ายๆมันก็น่าผิดหวังมากแค่ไม่ดีพอในช่วงเวลาเหล่านั้นเราไม่ได้สร้างโอกาสที่ดีมากพอพวกเขาก็เช่นเดียวกันเราไม่มีกลเม็ดเด็ดพลายที่จะทำให้เกมนี้ในช่วงหลังมันดีขึ้นมา เรายังไม่ดีพอในวันนี้ เราเล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เก่งมากๆพวกเขาเล่นได้ดี เมื่อพวกเขาเล่นได้ดีคุณต้องเล่นให้ดีกว่าเขาเพื่อเอาชนะพวกเขาแต่เราขาดสิ่งเล็กน้อยไป เราใกล้เคียงมาเรื่อยๆเป็นเวอร์ชั่นของยูไนเต็ดที่ดีกว่าเมื่อปีที่แล้วในรอบรองชนะเลิศเหล่านั้น มันไม่ใช่เรื่องจิตวิทยากับการแพ้ในรอบรองถึงสี่ครั้งบางครั้งคุณเจอทีมที่ดีกว่ารอบรองเราก็ดีไม่เพียงพอทีมที่เราเจอในขณะนี้อาจจะเป็นทีมที่ดีที่สุดในอังกฤษและเราไม่ดีพอในวันนี้ เราต้องการเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศและนั่นจะทำให้เรามีกำลังใจมากขึ้น จากนั้นคุณต้องสลัดเรื่องนี้ออกไปแล้วก็มุ่งสู่เกม เอฟ เอ คัพและเกมลีกนัดใหญ่ๆ ทันใดนั้นยูโรปาลีกก็กลับมาอีกครั้งโซชายังปกป้องการตัดสินใจของเขาที่รอจนกว่านาทีที่เจ็ดสิบห้ากว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแม้แต่จะเป็นฝ่ายตามหลังในการแข่งขันและมีปัญหาในการสร้างโอกาส กุนซือชาวนอร์เวย์เปลี่ยนตัวครั้งแรกโดยให้สกอตต์แม็กโทมิเน่ออกและก็ให้เมสันกรีนวูดลงแทน ซึ่งตอนนั้นเหลือเพียงสิบห้านาทีจากนั้นมีการเปลี่ยนตัวอีกคนโดยให้ดอนนี่ฟานเดอเบกลงมาแทนเฟลสในนาทีที่แปดสิบแปด โดยมีแฟนบอลหลายคนนะครับมีการตั้งคำถามว่าทำไมโซชาจึงใช้เวลานานมากขนาดนั้นในการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆแม้เจ้าตัวก็พอใจกับความกดดันที่เกิดขึ้นจากไลน์อัพสิบเอ็ดตัวจริงของเขา โดยเมื่อถามว่าทำไมเขาถึงรอการเปลี่ยนแปลงตัวนานมากขนาดนี้โซชาก็ได้เผยว่า หลังจากที่พวกเขาสามารถทำประตูได้ผมรู้สึกว่าเราต้องใช้เวลาห้านาทีในการกลับมาสู่เกม เพื่อเริ่มทำความเข้าใจกับบางสิ่งแต่เราก็กดดันพวกเขาได้มากขึ้น เราเริ่มสร้างโมเมนตัมได้มากขึ้นแต่ก็ไม่ได้มีข้อได้เปรียบนั้นคุณภาพพิเศษนั้นคือการทำประตูให้ได้ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าคุณสามารถให้เมสันแทนใครและคุณรู้ว่าเมสันกรีนวูดสามารถสร้างบางสิ่งที่เป็นประโยชน์ขึ้นมาได้แต่ความรู้สึกก็คือว่าเราทำให้พวกเขาตกอยู่ภายใต้ความกดดันพวกเขาก็เปลี่ยนตัวเช่นกันดังนั้นจึงเป็นช่วงเวลาที่ต้องรอสำหรับสิ่งนี้ สำหรับข่าวต่อไปครับ ผีต้องจ่าย เก้าสิบ ล้านปอนด์หากต้องการกรีลิชจากการรายงานของ The Atlantic สื่อเจ้าดังเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องทุ่มเงินระดับ เก้าสิบ ล้านปอนด์หากต้องการคว้าตัวแจ็คกรีลิชมิดฟิลด์ของแอสตันวิลล่ามาร่วมทีม ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีข่าวพัวพันกับกองกลางทีมชาติอังกฤษมาอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแต่ไม่สู้ค่าตัว แปดสิบ ล้านปอนด์ที่ทางสิงห์ผงาดได้ตั้งเอาไว้ทำให้ไม่สามารถดึงตัวมาร่วมทีมได้ อย่างไรก็ตามที่ผ่านมาสื่อยังคงเล่นข่าวว่ายูไนเต็ดยังคงให้ความสนใจในตัวของแจ็คกรีลิชและก็พร้อมที่จะดึงตัวมาร่วมทีมหลังจบฤดูกาลนี้ในขณะที่พอป็อกบานะครับมีข่าวที่ย้ายทีมออกไป ซึ่งล่าสุดเจ้าดังกล่าวนะครับก็เผยว่าหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการตัวของแจ็คกรีลิชไปร่วมทีมหลังจบฤดูกาลนี้จากเดิมจะเพิ่มขึ้นเป็น เก้าสิบ ล้านปอนด์หลังจากนั้นนักเตะจะเดินทางทำหน้าที่ได้ดีอย่างต่อเนื่อง แจ็คกรีลิชเพิ่งต่อสัญญากับทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า โดยซีซั่นนี้นะครับทำไปแล้วทั้งหมด หก ประตูกับ เก้า แอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมด สิบหก เกมทุกรายการ สำหรับข่าวต่อไปครับ แจ็คกรีลิชสไตล์กับคำถามที่คนสงสัย จากฟอร์มที่ดูจัดจ้านขึ้นทุกวันทำให้ชายที่ชื่อแจ็คกรีลิชอยู่ในสปอตไลท์มากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ และนอกจากประเด็นเรื่องการย้ายทีมวิธีการใส่ถุงเท้าของเขาก็เป็นคำถามที่หลายสื่ออยากรู้คำตอบว่ามันเป็นยังไงกันแน่ ซึ่งล่าสุดนะครับสื่อของอังกฤษก็มีการเอาข้อมูลมาเปิดเผยก่อนที่จะถึงในช่วงไม่กี่วันนี้เกี่ยวกับเรื่องของถุงเท้า โดยสื่อดังกล่าวนะครับแห่งเมืองเบอร์มิงแฮม บอกว่ามันเป็นคำถามยอดฮิตที่กองกลางทีมชาติอังกฤษคนนี้ถูกถามขึ้นบ่อยมาก และก็สื่อดังกล่าวก็เปิดประเด็นคำถามที่บางคนสงสัยว่าเขาใส่สนับแข้งทำไม ภาพนั้นนำไปสู่คำถามที่สำคัญว่าทำไมจอมทัพแอสตันวิลล่าก็ได้เริ่มอธิบายภาพรวม ให้เห็นเป็นฉากๆว่าแน่นอนถุงเท้าของคุณจะต้องถูกถกขึ้นมาเหนือน่องของคุณแจ็คกรีลิชพูดถึงเบสิกพื้นฐานของการใส่ถุงเท้า แต่ย้อนกลับไปตอนที่ผมเข้ามาอยู่ที่นี่หมายถึงแอสตันวิลล่าได้แค่ปีเดียว มีครั้งหนึ่งถุงเท้าของผมมันได้หดลงไป เพราะเกิดจากการซักถุงเท้า ถุงเท้าของผม เลยไม่สามารถถูกดึงขึ้นให้สูงได้ แล้วพอผมใส่มันปรากฏว่าฤดูกาลนั้นผมเล่นได้ดีมาก จากนั้นมันเลยกลายเป็นเรื่องของโชคลางสำหรับผมไปแล้ว ผมจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เพราะทำแล้วผมเล่นได้ดี โดยตรงกับข้อมูลก่อนหน้านี้นะครับมีการวิเคราะห์ว่าการใส่ถุงเท้าแบบนี้ทำให้ผมคล่องตัว และทัชบอลได้ดีมากๆ ขณะอีกประเด็นนะครับ ซึ่งก็มีการเชื่อมโยงกับถุงเท้าของผม คือการทำแบบนี้เป็นเป็นการก๊อปปี้ จ็อกส์เบสหรือเปล่า เพราะตัวจ็อกส์เบสเองเนี่ยเองก็เคยทำแบบนี้ แล้วโชว์ฟอร์มแบบมหาเทพ เลี้ยงบอลผ่านกลองหลัง ว่าเป็นการเล่นในสมัยนั้น คำถามนี้แจ็คกรีลิชชี้แจงว่าไม่ใช่ มีหลายคนชอบบอกว่าการใส่ถุงเท้าแบบนี้ เพราะเป็นของจ็อกส์เบส ผมปลื้มมาก ผมนับถือมาก ในสิ่งที่เขาทำ แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลเลยคำตอบของแจ็คกรีลิชนะครับที่ได้ตอบกับสื่อไป สำหรับข่าวต่อไปครับ สื่อดังเมืองผู้ดีมีการเปิดผลโหวตจากแฟนบอล ใครจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกกลายเป็นว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะประงาดคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ไปครอบครอง ส่วนหงส์แดงนั้นตามมาเป็นอันดับที่สอง เดอะซันสื่อของอังกฤษนะครับได้เปิดเผยให้ผู้อ่านของพวกเขา และก็บรรดาแฟนบอลได้มาทำการโหวตในหัวข้อที่ว่าทีมไหนจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ แต่ก็มีผู้คนเข้าร่วมโหวตเป็นจำนวนมาก และผลปรากฏว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับเสียงโหวตให้กลายเป็นทีมที่คว้าแชมป์ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ไปครอบครอง เป็นที่ทราบกันดีแล้วนะครับว่าช่วงหลังนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโชว์ฟอร์มในการเล่นในลีกได้อย่างยอดเยี่ยม แม้ว่าเมื่อคืนนี้ฟอร์มอาจจะ drop ลงไปในคาราบาวครับ ซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถเก็บชัยมาได้อย่างต่อเนื่อง จนทำแต้มขึ้นมาเท่ากับลิเวอร์พูลที่เป็นจ่าฝูงในฤดูกาลนี้ แต่เป็นรองแค่ประตูได้เสียเท่านั้น และก็ตอนนี้นะครับปีศาจแดงยังตกค้างในการแข่งขันที่น้อยกว่าลิเวอร์พูลซึ่งแมนยูนั้นนะครับจะต้องเตะกับเบิร์นลีย์ในวันที่ สิบสอง มกราคมนี้เป็นอีกหนึ่งนัดนะครับ ซึ่งถ้าหากนัดนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถเสมอหรือชนะก็จะแซงขึ้นมาเป็นจ่าฝูงทันที จากเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับทำให้เหล่าแฟนบอลประมาณ หกพัน ราย ต่างโหวตให้แมนยูนั้นสามารถคว้าแชมป์ลีกในซีซั่นนี้ได้ โดยทีมแมนยูนะครับได้รับผลโหวตสูงถึง สามสิบสี่จุดสามเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ลิเวอร์พูลนะครับในเวลานี้ฟอร์มการเล่น drop ลงไปพอสมควร ไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยใน สาม เกมล่าสุดแถมนัดล่าสุดนะครับไปแพ้ให้กับเซาท์แฮมป์ตัน ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ได้รับผลโหวตมาเป็นอันดับที่สอง จำนวน สามสิบจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ด้านเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้นะครับก็รั้งอันดับที่สาม ด้วยผลโหวต สิบแปดจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วยท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับเป็นอันดับที่สี่ ด้วยผลโหวต หกจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารนะครับในช่วงเย็นนี้นะครับยังไงก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับฟังคลิปนี้จนจบ ถ้าใครฟังจนจบรบกวนคอมเมนต์หมายเลขเก้า สองตัวนะครับแอดมินจะอ่านทุกคอมเมนต์เลย สวัสดีครับ